แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 3,200 คำเกี่ยวกับรถถัง Stingray สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า Welcome ตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด Welcome สู่ช่อง Auto Brute วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังเบาที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยและอเมริกาอย่าง Stingray รถถังเบารุ่นพิเศษที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศพันธมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยที่ถือเป็นลูกค้าหลักและเป็นผู้ใช้รายแรกของรถถังรุ่นนี้ Stingray เป็นชื่อที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่ากับ M1 Abrams หรือ Leopard 2 แต่ในโลกของรถถังเบา Stingray ถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยแนวคิดที่ไม่เหมือนใครการออกแบบที่กระทัดรัดแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ และการใช้งานจริงที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถปรับตัวได้ดีกับภูมิประเทศแบบเขตร้อนอย่างในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ประเทศไทยมีความต้องการรถถังเบารุ่นใหม่ที่จะสามารถแทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง M41 Walker Bulldog ซึ่งมีอายุการใช้งานมานานและไม่สอดคล้องกับยุทธวิธีใหม่ของกองทัพไทยอีกต่อไป กองทัพไทยจึงได้จัดหารถถังรุ่นใหม่ที่ต้องมีน้ำหนักเบา เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและมีอำนาจการยิงสูง โดยเฉพาะสามารถใช้ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ที่สามารถต่อกรกับรถถังหลักของประเทศเพื่อนบ้านได้ คาดิลแลกเกตซึ่งเป็นบริษัทในสหรัฐอเมริกาจึงได้พัฒนา Stingray ขึ้นมาโดยออกแบบให้เป็นรถถังเบาแท้จริง มีน้ำหนักเพียงประมาณ 22-23 ตันเท่านั้นถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถถังหลักที่หนักกว่า 50 ตันขึ้นไป Stingray ใช้แชสซีที่ออกแบบมาโดยเฉพาะและใช้ป้อมปืนที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร แบบ M68 ซึ่งเป็นปืนที่ดัดแปลงมาจากปืนของอังกฤษ L7 และใช้งานกันอย่างกว้างขวางในรถถังตะวันตกเกือบทุกรุ่น ด้วยน้ำหนักที่เบา Stingray สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว ความเร็วสูงสุดบนถนนสามารถทำได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ที่ทำให้สามารถวิ่งบนพื้นผิวขรุขระได้อย่างมั่นคง Stingray ยังสามารถเคลื่อนย้ายทางอากาศได้ง่าย สามารถบรรทุกโดยเครื่องบิน C-130 ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในยุทธวิธีการส่งกำลังบำรุงและเคลื่อนย้ายหน่วยรบอย่างรวดเร็ว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Stingray ก็คือการใช้ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก มันช่วยให้พลยิงสามารถคำนวณวิถีกระสุน ความเร็วลมระยะเป้าหมายและค่าต่างๆได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเพิ่มโอกาสในการยิงเป้าโดนตั้งแต่ครั้งแรก แม้ขณะเคลื่อนที่ Stingray ยังมีระบบกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน รวมถึงเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ระบบเหล่านี้ช่วยให้การรบในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศที่มองเห็นได้น้อยสามารถทำได้มีประสิทธิภาพ ในเรื่องของอาวุธหลัก Stingray ติดตั้งปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร แบบ M68A1 ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ APFSDS กระสุนระเบิดแรงสูง P กระสุนจุดระเบิด HEAT และกระสุนฝึกซ้อมได้การใช้ปืนขนาด 105 มิลลิเมตร ทำให้ Stingray มีอำนาจการยิงพอที่จะต่อสู้กับรถถังหลักยุคต้นๆอย่าง T-55 หรือไท 59 ได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีอาวุธรองคือปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อให้พลขับสามารถยิงได้จากด้านในตัวรถ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือขณะปฏิบัติภารกิจ Stingray มีลูกเรือ 4 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุและพลขับโดยที่การจัดวางภายในตัวรถถูกออกแบบมาให้ทำงานได้คล่องตัว มีพื้นที่พอเหมาะแม้จะเป็นรถถังขนาดเบา ซึ่งเป็นจุดเด่นที่เหนือกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน หลังจากการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์ Stingray ได้รับความสนใจจากหลายประเทศแต่ประเทศไทยคือประเทศแรกและประเทศเดียวที่จัดซื้อมาใช้งานในจำนวน 106 คัน ซึ่งถูกส่งมอบระหว่างปี 1988 ถึง 1990 รถถังเหล่านี้ถูกใช้งานในกองพันทหารม้า และมีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมและเสริมกำลังรบของกองทัพบกไทยในหลายทศวรรษที่ผ่านมา แม้ในช่วงปี 2000 เป็นต้นมา Stingray จะเริ่มมีอายุการใช้งานมากขึ้น แต่กองทัพบกไทยยังคงทำการปรับปรุงและยืดอายุการใช้งานของรถถังรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการอัปเกรดทั้งระบบควบคุมการยิง เปลี่ยนแผงวงจร ปรับปรุงระบบส่งกำลังและระบบกล้องเพื่อให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีการพูดถึงการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้เป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น รวมถึงการติดตั้งเกราะเสริมบางส่วน เพื่อเพิ่มความอยู่รอดเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ แม้ Stingray จะไม่ใช่รถถังที่มีเกราะหนาที่สุด แต่ด้วยขนาดและความคล่องตัวสูงทำให้มันเหมาะกับยุทธวิธีการซุ่มโจมตี การลาดตระเวนและการสนับสนุนหน่วยทหารราบในพื้นที่ป่าภูเขา นอกจากนี้ Stingray ยังมีเวอร์ชั่นอัปเกรดที่เรียกว่า Stingray II ซึ่งถูกพัฒนาเพื่อดึงดูดตลาดส่งออก โดยมีการปรับปรุงระบบป้องกันระบบยิงระบบนำทางและสามารถติดตั้งป้อมปืนที่มีการควบคุมด้วยระบบดิจิทัลสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม Stingray II ยังไม่สามารถทำยอดขายได้มากเท่าที่บริษัทหวังไว้ หนึ่งในข้อได้เปรียบที่สำคัญของ Stingray คือการซ่อมบำรุงที่ง่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำและใช้อะไหล่ที่สามารถจัดหาได้จากตลาดทั่วไป รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เน้นประสิทธิภาพต่อราคาสูงสุด เหมาะสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการกำลังรบที่มีคุณภาพ สำหรับประเทศไทย Stingray ยังมีบทบาทในยุทธศาสตร์การวางกำลังในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้รถถังหนัก ขนาดของ Stingray ช่วยให้สามารถผ่านพื้นที่แคบๆได้อย่างคล่องตัว โดยเฉพาะการปฏิบัติภารกิจในเขตชายแดนหรือพื้นที่ลาดตระเวนระยะไกล แม้จะผ่านเวลามานานกว่า 30 ปี Stingray ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกำลังรบไทย และยังคงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จขององค์การจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะทาง โดยเฉพาะการรบรับใช้กับภูมิประเทศของประเทศเรา ปัจจุบันในปี 2026 กองทัพบกไทยยังมีการใช้งาน Stingray อยู่ในบางหน่วยงานโดยมีการบูรณาการกับระบบตรวจการไร้คนขับ และมีการฝึกซ้อมแบบผสมผสานกับหน่วยรบยานเกราะรุ่นใหม่ เช่น VT4 และ T-84 O-Plot เพื่อสร้างสมดุลในกำลังรบและการใช้งานทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แม้ว่าจะไม่ใช่รถถังหลักหรือรถถังที่มีเทคโนโลยีสูงล้ำเหมือนของประเทศมหาอำนาจ แต่ Stingray ยังคงเป็นสัญลักษณ์ขององค์การวางแผนจัดซื้อที่ฉลาดล้ำและเหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของประเทศ ในช่วงเวลาที่ทั่วโลกต่างมุ่งหน้าไปยังรถถังหนักที่มีราคาสูง ประเทศไทยได้เลือกแนวทางที่แตกต่างและได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Stingray รถถังเบาที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทย และยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีของกองทัพไทยในปี 2026 ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute ของเราไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด